ไม่เพียงแต่ลุกขึ้นมาประกาศใช้พระวจนะในสิ่งที่สองประกาศว่าเรามีความหวังใจประกาศว่าความหวังใจนั้นเชื่อถือได้ความหวังใจที่มาจากพระเจ้าเป็นความหวังใจที่แน่นอนเป็นความหวังใจว่าพระเจ้าจะมาทันเวลาพระเจ้าจะช่วยกู้พระเจ้ายังควบคุมเหตุการณ์พระเจ้าไม่ทิ้งเราพระเจ้ายังปกปักรักษาพระเจ้ายังสามารถจะกอบกู้สถานการณ์ชีวิตของเรา เราต้องลุกขึ้นประกาศชัยชนะ ลุกขึ้นมาเป็นความมืดมันไม่เป็นความสว่างสถานการณ์นี้ผู้คนต้องการความสว่างแต่การเป็นความมืดเช่นอะไรบ้างหนึ่งการบ่น
การบ่นการบ่น
การบ่นคริสเตียนควรที่จะ งดเว้นจากการบ่นฉะนั้นเราควรที่จะไม่มีการลุกขึ้นมาบ่นไม่ว่าจะบ่นให้เพื่อนบ้านฟังหรือว่าบ่นในชีวิตบ่นสถานการณ์บ่นนั้นบ่นนี้หรือบ่นผ่าน Facebook
คริสเตียนเราต้องเป็นแสงสว่างและเป็นดังเกลือแหล่งแห่งความเข้ม
ปีที่แล้วพระเยซูคริสต์เจ้านั้นนำความสว่างเข้ามาในโลกยอห์นบทที่1บอกชัดเจนว่าพระองค์เป็นความสว่างและความสว่างได้ส่องเข้ามาในความมืดและความมืดมีชัยเหนือความสว่างนั้นก็หามิได้ โอ้โหชัดเจนมากเลยว่าพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับบอกเราทั้งหลายให้เรามั่นใจว่าวันนี้นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นความสว่าง ที่ส่องเข้ามาในโลกแห่งความมืดนั่นเอง เราจะดูพระคำของพระเจ้าข้อนี้นะครับในพระธรรมยอห์นบทที่1นะครับยอห์นบทที่1บทที่1นะครับ ในข้อที่3ที่4นะที่5นะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ พระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาและในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระองค์ ในพระองค์มีชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งปวง ความสว่างนั้นส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างนั้นไม่พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นความสว่าง ที่เข้ามาในความมืดเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับพระองค์เข้ามาเพื่อที่จะนำความสว่างเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คริสเตียนนะทำไมเราถึงลุกขึ้นมาเพราะประการที่1นะครับความสว่างของเจ้ามาแล้วเอเมนไหมครับพระเยซูมาแล้วพระเจ้าเสด็จมาแล้วพระองค์ก็มาในโลกนี้ดังนั้นวันนี้เรามั่นใจว่าเราสามารถลุกขึ้นส่องสว่างส่องสว่างด้วยอะไรส่องสว่างด้วยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านชีวิตของเราผ่านชีวิตที่เราได้รับความสว่าง จากฟ้าสวรรค์เบื้องบนเรามีความสว่างแห่งชีวิตอยู่ในชีวิตของเรานั่นคือมีพระเยซูคริสต์เป็นความสว่างนำทางชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับนี่คือสิ่งที่เราจะใช้สถานการณ์นี้ลุกขึ้นมาส่องสว่างนะครับ เรามาดูด้วยกันครับว่าคริสเตียนเนี่ยเมื่อเราส่องสว่างแล้วนะพระเจ้าจะทรงโปรดนะครับให้เราทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ผู้คนได้เห็นสง่าราศีของพระเจ้าผ่านชีวิตคริสเตียนที่ลุกขึ้นมาส่องสว่างได้อย่างไรเห็นไหมครับเราจะมาดูด้วยกันนะสองข้อนะข้อแรกนะครับประการที่1ครับผมข้อ1นะก็คือว่าพี่น้องที่รักอย่าลุกขึ้นมาเป็นความมืดเอาละประการแรกเนาะคริสเตียนต้องรู้พระคัมภีร์สั่งว่าจงลุกขึ้นฉายแสงนะจงลุกขึ้นเป็นความสว่างจงลุกขึ้นฉายแสงประการที่หนึ่งอย่าลุกขึ้นมาเป็นความมืดอย่าลุกขึ้นมาเป็นความมืดอย่าลุกขึ้นมาประกาศความมืดอย่าลุกขึ้นมาประกาศความพ่ายแพ้เราต้องลุกขึ้นประกาศชัยชนะ ลุกขึ้นมาเป็นความมืดมันไม่เป็นความสว่างสถานการณ์นี้ผู้คนต้องการความสว่างแต่การเป็นความมืดเช่นอะไรบ้างหนึ่งการบ่นลุกขึ้นมาบ่นคริสเตียนไม่ควรลุกขึ้นมาบ่นสถานการณ์แบบนี้ผู้คนลำบากแบบนี้ เราเห็นผู้คนมากมายที่เผชิญเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆลุกขึ้นมาบ่นกันเต็มไปหมดแต่คริสเตียนควรที่จะ งดเว้นจากการบ่นฉะนั้นเราควรที่จะไม่มีการลุกขึ้นมาบ่นไม่ว่าจะบ่นให้เพื่อนบ้านฟังหรือว่าบ่นในชีวิตบ่นสถานการณ์บ่นนั้นบ่นนี้หรือบ่นผ่าน Facebook คริสเตียนไม่ควรลุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาบ่นนะอันที่สองอย่าลุกขึ้นมาท้อแท้สิ้นหวังนะครับอย่าออกมาแสดงตัวว่าเราหมดหวังแล้วอย่าลุกขึ้นมาเพื่อประกาศว่าหมดหวังแล้วหมดหนทางแล้วอย่าลุกขึ้นมาประกาศว่า แก้ไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้นะครับเราจะไม่ลุกขึ้นมาเพื่อ สร้างความสิ้นหวังเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราไม่ควรออกมานะครับไม่ควรโพสต์ไม่ควรออกมาไม่ควรแสดงตัวในเรื่องของการทำให้ท้อแท้หรือสิ้นหวังนะครับอย่ามาลง Facebook ว่ากำลังท้อใจ อ่อนแรงไม่ต้องเลยนะครับอันที่3อย่าลุกขึ้นมานะครับ โมโหโกรธาหรือปีแตกคริสเตียนนะครับอย่าออกมา รับไม่ได้สถานการณ์นี้โกรธนะครับโกรธให้นั่นโกรธให้นี่โกรธให้รัฐบาลมั่งโกรธให้โควิดมั่งโกรธให้แสดงอารมณ์ที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ แล้วคริสเตียนควรลุกขึ้นมาอย่างไรอันที่สองก็คือว่าจงลุกขึ้นฉายแสงนั่นเอง เราควรลุกขึ้นมาแล้วฉายแสงและเป็นความสว่างนะครับมีอะไรบ้างครับ 2.1 ลุกขึ้นเผยพระวจนะและพูดแง่บวกนะครับพูดแง่บวกเผยพระวจนะของพระเจ้าพูดพระวจนะของพระเจ้านะครับหนุนใจด้วยพระวจนะของพระเจ้าใช้พระวจนะของพระเจ้าพูดออกไปเสริมสร้างพูดออกไปนะครับให้ผู้คนได้ยินนะพระดำรัสของพระเจ้าเพราะพระดำรัสของพระเจ้านั้นเป็นความสว่างนะครับพระดำรัสของพระเจ้านั้นคืออะไรครับคือแสงสว่างเพราะฉะนั้นวันนี้ครับให้เราหยิบพระวจนะของพระเจ้าขึ้นมาแล้วโพสต์ออกไปพูดออกไปเทศนาออกไปหรือหนุนจิตชูใจผู้คนด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเอเมนไหมครับ คำของพระเจ้าคือความสว่างคำของพระเจ้าให้ความสว่างคำของพระเจ้าเป็นโคมส่องทางคำของพระเจ้าลงมาจากสวรรค์ที่เราดูไปแล้วพระวจนะของพระเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์จากสวรรค์เป็นคำที่ลงมาจากสวรรค์คำของพระเจ้าผู้ประทับในสวรรค์ลงมาจากสวรรค์และมาปลูกในใจของเราได้ยินคำของพระเจ้าแล้วชื่นใจได้ฟังคำของพระเจ้าแล้วให้กำลังให้ชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ให้พระวจนะของพระเจ้านะครับปลูกเข้ามาในใจของเราเอเมนไหมครับ งั้นลุกขึ้นมาเผยพระวจนะลุกขึ้นมาใช้พระวจนะพูดพระวจนะหนุนใจด้วยพระวจนะดีกว่านะครับโพสต์ ใน Facebook ก็โพสต์พระวจนะของพระเจ้าเสริมสร้าง อันที่สองครับผมลุกขึ้นมาฉายแสงด้วยการลุกขึ้นมาด้วยความหวัง ไม่เพียงแต่ลุกขึ้นมาประกาศใช้พระวจนะแต่สิ่งที่สองประกาศว่าเรามีความหวังใจประกาศว่าความหวังใจนั้นเชื่อถือได้ความหวังใจที่มาจากพระเจ้าเป็นความหวังใจที่แน่นอนเป็นความหวังใจว่าพระเจ้าจะมาทันเวลาพระเจ้าจะช่วยกู้พระเจ้ายังควบคุมเหตุการณ์พระเจ้าไม่ทิ้งเราพระเจ้ายังปกปักรักษาพระเจ้ายังสามารถจะกอบกู้สถานการณ์ชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับพระเจ้ายังไม่ทิ้งประวัติศาสตร์โลกเอเมนไหมครับพระเจ้ายังทรงรักมนุษย์ทุกคนตราบใดที่พระเยซูคริสต์ยังไม่เสด็จมานั่นหมายความว่าพระเจ้ายังทรงหวงแหนโลกนี้แล้วพระองค์ยังไม่ได้นำโลกไปสู่ถึงการอวสานแน่นอนเพราะว่าการอวสานเกิดขึ้นโดยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ดังนั้นเองเราสามารถที่จะประกาศถึงความหวังใจจนกว่าพระเยซูจะกลับมาและพระองค์จะนำเรานะครับไปสู่ภาวะของการที่พระองค์จะกระทำกิจนั่นเองดังนั้นวันนี้ให้เราเองมีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับให้เรารู้ว่าพระเจ้าจะยังคงสำแดงความรักของพระองค์ต่อโลกนี้ที่พระองค์สร้างมาต่อโลกที่พระองค์หวงแหนต่อโลกที่พระองค์สำแดงความรักต่อโลกที่พระองค์ทรงนะครับโอ้โห ให้เกิดขึ้นมาเนี่ยโลกที่สวยงามที่พระเจ้าสร้างมาพระเจ้ายังสำแดงความรักต่อมวลมนุษย์ต่อมวลสรรพสิ่งในโลกนี้แน่นอนให้เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะดูแลนะครับกลับสู่ภาวะปกติได้อย่างแน่นอนเอเมนไหมครับ เอเมนฮาเลลูยา ให้เราเชื่อมั่นแบบนั้นนะครับมีความหวังใจพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราไม่ทอดทิ้งโลกนี้จะมาช่วยนะครับให้โลกกลับสู่สภาวะดีได้อย่างแน่นอนนะอ่ะอันที่3สุดท้ายครับลุกขึ้นมาอยู่เหนือสถานการณ์ประกาศชัยชนะ ชัยชนะเหนือสถานการณ์คริสเตียนควรเป็นผู้ที่มีชัยชนะควรประกาศว่าเราชนะแล้วชนะแล้วชนะด้วยชัยชนะของพระเยซูคริสต์เรายิ่งกว่าผู้พิชิตเราชนะด้วยชัยชนะนิรันดร์ เอเมนไหมครับไม่ใช่ชัยชนะชั่วคราวเท่านั้นนะเป็นชัยชนะที่เราไม่ขึ้นกับสถานการณ์ดังนั้นคริสเตียนควรประกาศถึงชัยชนะ นะครับประกาศถึงชัยชนะถูกไหมครับประกาศลุกขึ้นมาเหนือสถานการณ์ว่าด้วยสถานการณ์นี้เราไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้เราไม่พ่ายแพ้เรามีชัยชนะชัยชนะเหนืออะไรครับเหนือเชื้อโควิดทั้งหลายทั้งปวงเราชนะเพราะเราเชื่อมั่นว่าเดี๋ยววงการแพทย์ก็ค้นพบตัวยาเดี๋ยวก็สามารถควบคุมจัดการเราประกาศถึงชัยชนะล่วงหน้าและเราอธิษฐานล่วงหน้าอวยพรเลยอวยพรนะครับให้ ควบคุมให้วงการแพทย์สาธารณสุขควบคุมจะค้นพบวัคซีนหรือควบคุมอยู่มือเหมือนโรคภัยไข้เจ็บในอดีตที่ผ่านมาที่เคยแพร่ระบาดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคฝีดาษโรคสารพัดในอดีตก็ควบคุมได้หมดเลยนะครับโรคร้ายแรงวัณโรคสารพัดก็ควบคุมได้หมดโดยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นให้เรามีความเชื่อมั่นประกาศชัยชนะว่าสามารถจะควบคุมได้ให้พระเจ้าอวยพรให้เกิดชัยชนะเอเมน ต่อมาประกาศชัยชนะถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้เอเมนไหมครับพระเจ้ามาทันเวลาเสมอเอเมนไหมครับพระเจ้าจะทรงช่วยเราพระเจ้าจะสนับสนุนเรานะเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ทอดทิ้งในสถานการณ์เหล่านี้นะครับให้กำลังใจผู้คนว่าพระเจ้าจะสามารถปลอบโยนนะหรือว่าดูแลหรืออวยพรหรืออธิษฐานเผื่อนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้นี่คือการที่เราประกาศออกไปเราประกาศว่านะครับเราสามารถประกาศเลยครับประกาศการขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในทุกเหตุการณ์ขอบคุณพระเจ้าในกรณีชีวิตขอบคุณพระเจ้ายังมีอาหารรับประทานขอบคุณพระเจ้ายังมีเงินใช้อยู่ขอบคุณพระเจ้ายังมีชีวิตหลักฐานว่าพระเจ้ายังเลี้ยงดูเราคือเรายังมีลมหายใจเอเมนนะครับเรายังมีชีวิตอยู่หลักฐานถึงการที่พระเจ้ายังคงดูแลนะครับวันนี้สรรพสิ่งทั้งปวงยังคงอยู่เพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจและขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับต้นไม้ขอบคุณสำหรับการงานขอบคุณสำหรับอากาศดีๆขอบคุณแสงแดดดีๆขอบคุณมีเพื่อนๆมากมายนะนั่นคือสิ่งที่เราสามารถจะกระทำได้ และประกาศนะครับ ประกาศถึงอะไรอีกครับความชื่นชมยินดีเหนือสถานการณ์นั่นเองให้เราประกาศออกไปนะครับชื่นชมยินดีเหนือสถานการณ์เหมือนที่ฟิลิปปีบทที่4ข้อ4ย้ำบรรลุให้เราชื่นชมยินดีนะครับแม้ตัวท่านเองบอกว่าตัวท่านขณะนั้นนะครับติดคุกอยู่ที่ ในพระคัมภีร์เนี่ยแต่ตัวท่านเองนี่ชื่นชมยินดีนะครับเพราะเหตุการณ์ประกาศข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเองให้ชื่นชมยินดีเหนือสถานการณ์นะคริสเตียนควรชื่นชมยินดีนะครับผู้คนจะแปลกใจว่าทำไมล่ะนะผู้คนทุกโศกผู้คนกำลังตึงเครียดแต่คริสเตียนชื่นชมยินดีมีความยินดีได้ยังไงอยู่เหนือสถานการณ์ได้ไงประกาศชัยชนะนี่เป็นเวลาครับพี่น้องที่รักอยากให้เราใช้โอกาสนี้ลุกขึ้นมาฉายแสงลุกขึ้นมาประกาศตัวว่าเราคือผู้ที่เป็นความสว่างพระเยซูบอกท่านทั้งหลายเป็นดวงสว่างของโลกท่านหลายเป็นความสว่างของโลกเอเมนไหมครับมัทธิวบทที่5ข้อที่14บอกท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกพี่น้องที่รักครับและก็ในอิสยาห์บทที่60ข้อที่1นี่บอกว่าจงลุกขึ้นฉายแสง เพราะความสว่างของเจ้ามาแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสนะครับที่คริสเตียนจะลุกขึ้นแล้วเป็นพรต่อโลกนี้เป็นความหวังต่อโลกนี้เป็นแสงสว่างส่องทางให้กับผู้คนมากมายเอเมนไหมครับและผู้คนมากมายจะเห็นพระเจ้าเขาทั้งหลายจะเขาทั้งปวงคนทั้งปวงจะสรรเสริญพระบิดาของท่านเมื่อเห็นความดีของท่านที่กระทำนั่นเองนี่คือเวลาที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วสำแดงนะครับความสว่าง ในท่ามกลางความมืดเวลาที่ความสว่างมีค่าที่สุดไม่ว่าจะเล็กน้อยขนาดไหนก็ตามคือมันถูกจุดอยู่ในความมืดและนี่สำหรับเวลาของท่านครับเป็นความสว่างหนึ่งจุดไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนส่องสว่างให้เพื่อนร่วมงานของท่านส่องสว่างให้คนในครอบครัวของท่านส่องสว่างให้กับชุมชนของท่านจงเป็นดั่งความสว่างที่จะฉายแสงออกไปเอเมนไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับให้คริสเตียนทุกคนนะครับมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นร่วมกันเป็นความหวังส่งต่อความหวังส่งต่อความสว่างกำลังใจออกไปสู่ผู้คนนะครับในสถานการณ์นี้ให้เขามองเห็นคริสเตียนแล้วมีความหวังมีกำลังใจมีชัยชนะ อาเมนฮาเลลูยา เราอธิษฐานด้วยกันนะครับสาธุการข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าทรงดีต่อเราพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่ดีหรือสถานการณ์ที่ผู้คนตื่นตระหนกนี้ให้เกิดการที่พระเจ้าทรงให้เกิด เหตุการณ์ที่เกิดผลดีแม้ว่าเกิดสิ่งไม่ดีแต่ก็เกิดผลดีและเรารู้ว่าพระเจ้าใช้ทุกเหตุการณ์เพื่อเป็นผลดี ต่อคนที่รักพระองค์และเป็นผลดีต่อโลกนี้ได้และพระเจ้าจะสามารถควบคุมสถานการณ์และสามารถอวยพรให้หน่วยงานเกี่ยวกับสาธารณสุขเกี่ยวกับกรมอนามัยสามารถควบคุมและก็จัดการกับเชื้อโควิดได้จนหมดสิทธิ์จนสามารถจัดการได้อย่างดีและก็ควบคุมและทำให้ผู้คนนี้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลายจะลุกขึ้นร่วมกันเป็นแสงสว่างส่งพระพรออกไปยังผู้คนมากมายในสังคมโลกนี้กำลังต้องการเราเราขอบคุณพระเจ้ารับด้วยความเชื่อร่วมกันเป็นแสงสว่างในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้า และคนที่เป็นแสงสว่างของพระเจ้าบอกด้วยกันว่าเอเมนท่านคือแสงสว่างของพระเจ้าจงเป็นพระพรต่อคนรอบข้างในชีวิตของท่านครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอให้มีกำลังจากพระเจ้าส่องสว่างออกไปให้ผู้คนได้รับพระพรผ่านชีวิตของเราเอเมนให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติจากชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้า
โอ้ข้าต้องการความรักพระองค์
เอเมนพระเจ้าอวยพรครับ
ความรักมั่นคงที่ทรงไถ่ข้า ขอทรงเติมเต็มในหัวใจ ที่อ่อนล้า เมื่อข้าเข้ามานมัสการ ผู้เดียวที่ข้าอยากร้องสรรเสริญ คือพระองค์ผู้ประทานชีวา ข้าเข้ามาขอพระองค์ทรงฟื้นดวงวิญญาณ ที่ข้าต้องกา รคือเพียงพระองค์ ขอเทลงมา น้ำแห่งชีวิต ขอทรงสัมผัสท่ามกลางชีวิตที่มืดมน ขอเทลงมาพระคุณความรักพระองค์ ขอทรงเมตตาให้ข้าได้อยู่ในพระคุณ ขอเทลงมา